วันนี้ก็จะขอถือโอกาสเล่าประมวลสรุปชาดกสั้นๆหนึ่งชาดกนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งชาดกประทับใจครับ เป็นชาดกที่มีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลกับชีวิตเป็นอย่างยิ่ง มีข้อคิดเตือนใจที่ดีที่ปรากฏในชาดกนี้นะครับ ชาดกนี้มีชื่อว่า ทัพพปุปผชาดก ทัพพปุปผะในภาษาบาลีหมายถึงดอกหญ้าคา ซึ่งในที่นี้จะกล่าวถึงสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง ซึ่งมีสีเหมือนกับสีของดอกหญ้าคา ชาดกหรือว่าชาตกะหมายถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต เพราะฉะนั้นทัพพปุปผชาดกจึงเป็นชาดกที่กล่าวถึงสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง ซึ่งมีสีเหมือนกับสีของดอกหญ้าคา เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตจะทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร ก็จะได้ฟังในการเล่าประมวลสรุปในครั้งนี้นะครับ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน พระองค์ทรงปรารภภิกษุรูปหนึ่งก็คือพระอุปนันทศากยบุตร พระอุปนันทศากยบุตรเป็นผู้ที่มีความประพฤติไม่เหมาะไม่ควรประการต่างๆมากมาย เป็นต้นเหตุให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติสิกขาบทในหลายสิกขาบทเลยทีเดียว หนึ่งในนั้นก็คือเป็นต้นบัญญัติในเรื่องของการรับเงินและทองของพระภิกษุ พระอุปนันทศากยบุตรเป็นต้นบัญญัติในเรื่องของการรับเงินและทองของพระภิกษุ พระอุปนันทศากยบุตรเมื่อบวชในพระพุทธศาสนาแล้ว เป็นผู้ที่ละทิ้งซึ่งคุณธรรม มีความมักน้อยสันโดษเป็นต้น เป็นผู้ที่ตกอยู่ในอำนาจของโลภะ คือความติดข้องยินดีพอใจ มีความประพฤติที่ไม่เหมาะไม่ควรประการต่างๆมากมาย ตามอำนาจของโลภะที่เกิดขึ้นครอบงำจิตใจของท่าน มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระอุปนันทศากยบุตรได้ไปจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในชนบท เวลาจะแสดงธรรมะแก่ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุว่าตนเองถูกความติดข้องยินดีพอใจครอบงำ ก็ยกเอาปฏิปทาคือความประพฤติที่ดีงามซึ่งเป็นวงของพระอริยบุคคลทั้งหลาย มีความมักน้อยสันโดษเป็นต้น มากล่าวมาแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ธรรมดาภิกษุทั้งหลายควรเป็นผู้ที่มักน้อยสันโดษ ยินดีพอใจในสิ่งที่มีอยู่ ยินดีในของของตน และยินดีตามสมควร ไม่ควรตกอยู่ในอำนาจของโลภะ ซึ่งคำสอนที่พระอุปนันทศากยบุตรได้กล่าวกับภิกษุทั้งหลายนั้น ตรงกันข้ามกันกับพฤติกรรมของตนเองอย่างสิ้นเชิง ภิกษุทั้งหลายพอได้ฟังคำที่พระอุปนันทศากยบุตรได้กล่าวแล้ว ก็เกิดความเลื่อมใส จึงได้พากันละทิ้งบาตรและจีวร ที่น่าพอใจทั้งหมด พากันไปใช้บาตรดินเหนียวบ้าง ไปใช้ผ้าเปื้อนฝุ่นคือผ้าบังสุกุลจีวรบ้าง โดยที่พระอุปนันทศากยบุตรได้บอกกล่าวให้ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น วางบาตรและจีวรไว้ในที่อยู่ของท่าน พระอุปนันทศากยบุตรก็เก็บรวบรวมบาตรและจีวรได้มากทีเดียว พอออกพรรษาแล้วท่านก็เอาเกวียนมาบรรทุก บาตรและจีวรทั้งหลายเหล่านั้น เต็มเล่มเกวียนเลย แล้วก็ออกเดินทางจากวัดแห่งนี้ มุ่งหน้าไปยังพระวิหารเชตวัน ซึ่งในระหว่างทาง ก็ ผ่าน วัดป่าแห่งหนึ่ง เพราะตนเองถูกความติดข้องต้องการครอบงำ ก็เกิดความคิดว่า ในวัดป่าแห่งนี้ คงจักมีอะไรที่เราจะพึงได้อย่างแน่แท้ จึงเข้ามายังวัดป่าแห่งนี้ ซึ่งในวัดป่าแห่งนี้มีภิกษุแก่สองรูปอาศัยอยู่ ซึ่งภิกษุแก่สองรูปนี้ขณะนั้นกำลังทะเลาะกัน เพราะเหตุว่า แบ่งผ้าสามผืนไม่ลงตัวกัน ก็คือผ้าสาดกเนื้อหยาบสองผืน และผ้ากำพลเนื้อละเอียดหนึ่งผืน แบ่งกันไม่ลงตัวทะเลาะกัน พอเห็นพระอุปนันทศากยบุตรเดินทางมาถึง ภิกษุแก่สองรูปนี้ก็ดีใจ คิดว่าบัดนี้เราได้ที่พึ่งแล้ว จึงได้กล่าวกับพระอุปนันทศากยบุตรว่า ขณะนี้เราทั้งหลายกำลังทะเลาะกัน เพราะแบ่งผ้าสามผืนนี้ไม่ลงตัวกัน ขอให้ท่านช่วยพิจารณาวินิจฉัยตัดสินและแบ่งผ้าให้พวกเราด้วยเถิด นี่คือคำขอร้องของภิกษุแก่สองรูป พระอุปนันทศากยบุตร เพราะตนเองถูกความติดข้องต้องการครอบงำ จึงตัดสินไปว่า ผ้าสาดกเนื้อหยาบสองผืน จงเป็นของท่าน รูปละผืน รูปละผืน ส่วนผ้ากำพลซึ่งมีเนื้อละเอียด เป็นของกระผมซึ่งเป็นพระวินัยธรผู้วินิจฉัยคดีความนี้ แล้วก็หยิบเอาผ้ากำพลเนื้อละเอียด ไปเก็บไว้ที่เกวียนแล้วก็มุ่งหน้าเดินทางไปยังพระวิหารเชตวันต่อ ภิกษุแก่สองรูปยังมีความอาลัยยังมีความติดข้องในผ้ากัมพลเนื้อละเอียดอยู่ เกิดความเสียใจเป็นอย่างยิ่ง จึงเดินทางมากับพระอุปนันทศากยบุตรด้วย เพื่อเข้าไปยังพระวิหารเชตวัน เพื่อแจ้งความประพฤติที่ไม่เหมาะไม่ควรของพระอุปนันทศากยบุตรให้แก่พระวินัยธรทั้งหลาย ก็คือผู้ที่ทรงพระวินัยจริงๆ เมื่อถึงพระวิหารเชตวันแล้วก็กล่าวกับพระวินัยธรทั้งหลายว่า มีด้วยหรือ ที่พระวินัยธรจะวินิจฉัยคดีเพื่อให้ตนเองได้ในสิ่งที่ตนเองต้องการ มีด้วยหรือ พระอุปนันทศากยบุตรรูปนี้เป็นผู้ที่มีความประพฤติไม่เหมาะไม่ควรเป็นอย่างยิ่ง ภิกษุทั้งหลายในพระวิหารเชตวัน ได้เห็นบาตรและจีวรที่พระอุปนันทศากยบุตร นำมาเต็มเล่มเกวียน จึงได้กล่าวกับพระอุปนันทศากยบุตรว่า ท่านคงเป็นผู้ที่มีบุญมากกระมัง ท่านจึงได้บาตรและจีวรเป็นจำนวนมาก พระอุปนันทศากยบุตรได้กล่าวกับภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่า ผมไม่ใช่เป็นผู้ที่มีบุญมากเลย แต่กระผมได้บาตรและจีวรด้วยอุบายอย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งก็คือด้วยการยกเอาปฏิปทาความประพฤติเป็นไปของพระอริยบุคคลทั้งหลาย มีความมักน้อยสันโดษเป็นต้นมาแสดงแก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายได้ฟังแล้วเกิดความเลื่อมใสจึงพากันสละบาตรและจีวร กันหมดเลย กระผมจึงเก็บเอาบาตรและจีวรที่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นสละแล้วกระผมจึงได้บาตรและจีวรเป็นจำนวนมากอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายพอได้ฟังคำที่พระอุปนันทศากยบุตรได้กล่าวแล้ว จึงได้ประชุมกันในโรงธรรมสภา กล่าวถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะไม่ควรของพระอุปนันทศากยบุตรว่า พระอุปนันทศากยบุตรเป็นผู้ที่มีความประพฤติไม่เหมาะไม่ควร ตกอยู่ในอำนาจของโลภะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จผ่านมาได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า กำลังสนทนากันด้วยเรื่องอะไร ภิกษุทั้งหลายได้กราบทูลพระองค์ว่า กำลังสนทนากันถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะไม่ควรของพระอุปนันทศากยบุตร พระอุปนันทศากยบุตรเป็นผู้ที่ตกอยู่ในอำนาจของโลภะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อสดับคำของภิกษุทั้งหลายแล้ว พระองค์ก็ตรัสว่า พระอุปนันทศากยบุตรเป็นผู้ที่ไม่กระทำให้สมควรกับปฏิปทาคือความประพฤติที่ดีงามที่ตนเองได้กล่าวแก่ภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาภิกษุ เมื่อจะบอกปฏิปทา ซึ่งเป็นความประพฤติที่ดีงามแก่ภิกษุทั้งหลายนั้น ตนเองควรที่จะมีความประพฤติที่ดีงามอย่างนั้นก่อน จึงค่อยสอนผู้อื่นในภายหลัง เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนี้แล้วก็ได้ตรัสต่อไปว่า มิใช่เฉพาะในบัดนี้เท่านั้นที่พระอุปนันทศากยบุตรเป็นผู้ที่โลภมากตกอยู่ในอำนาจของโลภะ แม้ในอดีตกาลพระอุปนันทศากยบุตรก็ เคยเป็นผู้ที่โลภมากตกอยู่ในอำนาจของโลภะมาแล้ว และมิใช่เฉพาะในบัดนี้เท่านั้นที่พระอุปนันทศากยบุตรได้ถือเอาสิ่งของ ของพระภิกษุแก่สองรูปนี้ แม้ในอดีตกาลพระอุปนันทศากยบุตรก็เคยถือเอาสิ่งของของภิกษุแก่สองรูปนี้มาแล้ว ก็เลยเป็นเหตุให้พระองค์ได้ทรงยกเหตุการณ์ในอดีตขึ้นแสดงก็คือได้ทรงยกทัพพปุปผชาดกนี้ขึ้นแสดงครับ เหตุการณ์ในอดีตมีดังนี้นะครับ ในอดีตกาลในกาลสมัยที่พระเจ้าพรหมทัต ทรงครองราชสมบัติอยู่ที่กรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดเป็นรุกขเทวดา ซึ่งก็คือเทวดาซึ่งมีวิมานอยู่ที่ต้นไม้ อยู่ใกล้ๆกับริมฝั่งแม่น้ำแห่งหนึ่ง และณที่ใกล้ริมฝั่งแม่น้ำแห่งนี้ มีสุนัขจิ้งจอกตัวผู้ตัวหนึ่ง ชื่อว่า มายาวี ซึ่งเป็นสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ ได้พานางสุนัขจิ้งจอกผู้เป็นภรรยามาอาศัยอยู่บริเวณนี้ อยู่มาวันหนึ่ง นางสุนัขจิ้งจอกผู้เป็นภรรยาเกิดแพ้ท้อง ได้กล่าวกับสุนัขจิ้งจอกผู้เป็นสามีว่า พี่น้องเกิดแพ้ท้อง อยากจะกินเนื้อสดซึ่งมีเลือดติดอยู่ น้องอยากจะกินจริงๆ ขอให้พี่นำเนื้อสดซึ่งมีเลือดติดอยู่มาให้น้องด้วยเถิด สุนัขจิ้งจอกผู้เป็นสามีพอได้ฟังคำของภรรยาแล้วก็กล่าวว่า น้องจงเบาใจเถิด พี่จะพยายามหาเนื้อสดซึ่งมีเลือดติดอยู่มาให้น้องได้กินอย่างแน่นอน เมื่อกล่าวดังนี้แล้วก็ออกเดินทางเพื่อหาเนื้อสด มาถึงที่ริมฝั่งแม่น้ำแห่งนี้ ซึ่งณริมฝั่งแม่น้ำแห่งนี้นั้น มีนากสองตัว ออกหากินอยู่บริเวณนี้ นาก นอหนูสระอากอไก่ นากเป็นสัตว์สี่เท้า เป็นสัตว์ ที่เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นสัตว์บกแต่สามารถว่ายน้ำได้ และสามารถหากินในน้ำได้อย่างคล่องแคล่ว ในบรรดานาคสองตัวนี้ นากตัวหนึ่งออกหากินอยู่ตามริมฝั่ง ส่วนนากอีกตัวหนึ่ง ออกหากินในน้ำลึก ในบรรดานาคสองตัวนี้ นากตัวที่ออกหากินในน้ำลึก ขณะนั้นมองเห็นปลาตะเพียนแดงตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ด้วยความอยากได้ก็รีบตะครุบ ปลาตะเพียนแดงตัวใหญ่ตัวนี้เลย แต่เนื่องจากว่าปลาเป็นปลาที่ตัวใหญ่มาก มีกำลังมาก ก็ลากนากตัวนี้ลงไปในน้ำลึกด้วย แต่เนื่องจากว่าตนเองอยากจะกินปลาตะเพียนแดงตัวนี้เป็นอย่างยิ่ง แต่เพียงลำพังตนเองไม่สามารถที่จะยกปลาตะเพียนแดงตัวใหญ่ตัวนี้ขึ้นมาบนบกได้ จึงร้องขอความช่วยเหลือจากนากตัวที่หากินอยู่ริมฝั่งว่า ขอให้ท่านมาช่วยเราด้วยเถิด เพราะปลาตะเพียนแดงตัวใหญ่ตัวนี้จะเป็นอาหารสำหรับพวกเราได้หลายวันเลยทีเดียว ขอให้ท่านลงมาช่วยเรายกปลาตะเพียนแดงตัวใหญ่ตัวนี้ขึ้นไปบนบกด้วยเถิด นากที่ออกหากินอยู่ตามริมฝั่ง พอได้ยินเสียงของนาก ตัวที่ออกหากินในน้ำลึก ก็กล่าวว่าจะช่วยยกปลาตะเพียนแดงตัวใหญ่ตัวนี้ ก็เลยรีบลงไปช่วยกันยกปลาตะเพียนแดงตัวใหญ่ตัวนี้ขึ้นมาบนบก พอยกปลาตะเพียนแดงตัวใหญ่ตัวนี้ขึ้นมาบนบกได้แล้ว ไม่นานปลาตะเพียนแดงตัวใหญ่ตัวนี้ก็ตาย พอปลาตะเพียนแดงตัวใหญ่ตัวนี้ตาย นากสองตัวทะเลาะกัน บอกว่าแบ่งสิแบ่งสิ แบ่งไม่ลงตัวกัน ทะเลาะกัน อันเนื่องมาจากการแบ่งปลาตะเพียนแดงตัวใหญ่ตัวนี้ ซึ่งขณะนั้น สุนัขจิ้งจอกตัวนี้เดินทางมาถึงพอดี นากสองตัวซึ่งกำลังทะเลาะกัน อันเนื่องมาจากการแบ่งปลาตะเพียนแดงตัวใหญ่ พอเห็นสุนัขจิ้งจอกเดินทางมาถึงบริเวณนั้น ก็ดีใจเป็นอย่างยิ่ง สำคัญว่าบัดนี้เราได้ที่พึ่งแล้ว จึงได้กล่าวขอความอนุเคราะห์ จากสุนัขจิ้งจอกว่า แน่สหายผู้มีสีเหมือนกับสีดอกหญ้าคา บัดนี้เราทั้งสองกำลังทะเลาะกันอันเนื่องมาจากการแบ่งปลาตะเพียนแดงตัวใหญ่ตัวนี้ แบ่งยังไม่ลงตัวกันเลย ขอให้ท่านช่วยพิจารณาวินิจฉัยคดีแบ่งปลาตะเพียนแดงตัวใหญ่ตัวนี้ให้เราทั้งสองด้วยเถิด นี่คือคำขอร้องของนาคทั้งสอง สุนัขจิ้งจอกพอได้ฟังคำของนาคทั้งสองแล้วก็กล่าวว่า เราเคยวินิจฉัยคดีความมาตั้งมากมาย เรื่องนี้จึงไม่มีปัญหาเลยสำหรับเรา เราจะทำการสงบระงับความร้าวรานให้กับท่านทั้งสอง ความทะเลาะกัน ความบาดหมางกันของท่านทั้งสอง จะสงบลงเพราะอาศัยเรา นี้คือคำกล่าวของสุนัขจิ้งจอก พอสุนัขจิ้งจอกได้กล่าวอย่างนี้แล้ว ก็ทำการแบ่งปลาตะเพียนแดงตัวใหญ่ตัวนี้ออกเป็น3ส่วน คือ ส่วนหัว ส่วนกลาง และส่วนหาง พร้อมกับกล่าวว่า นาคที่ออกหากินอยู่ตามริมฝั่ง จงถือเอาส่วนหางไป นาคที่ออกหากินในน้ำลึก จงถือเอาส่วนหัวไป ส่วนท่อนกลางนั้นเป็นของเราผู้ทำการวินิจฉัยคดีความ ตั้งแต่นี้ต่อไปพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ทะเลาะกันอีกเลย จงถือเอาส่วนของตนไปบริโภคเถิด เมื่อกล่าวอย่างนี้แล้วก็คาบเอาปลาตะเพียนแดงท่อนกลาง เดินจากไปต่อหน้าต่อตาของนาคทั้งสอง นาคทั้งสองเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง ที่พลาดการได้เนื้อปลาตะเพียนแดงท่อนกลาง ได้กล่าวตำหนิกันและกันว่า เห็นไหมล่ะ เพราะเราทั้งสองมัวแต่ทะเลาะกัน จึงพลาดปลาตะเพียนแดงท่อนกลาง ซึ่งเป็นเนื้อที่เป็นอาหารเพียงพอสำหรับเราในหลายวันเลยทีเดียว แต่พวกเราทั้งสองกลับมาพลาดเพราะการทะเลาะกัน สุนัขจิ้งจอกได้คาบปลาตะเพียนแดงท่อนกลาง เดินทางกลับมายังที่อยู่ของตน วางไว้ตรงหน้าของภรรยาของตน พร้อมกับกล่าวว่า จงบริโภคเถิดน้อง ภรรยาของสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ เกิดความสงสัยเป็นอย่างยิ่ง จึงถามว่า พี่เป็นสัตว์บก แล้วทำไมจึงสามารถหาปลาซึ่งเป็นสัตว์น้ำมาได้ น้องขอถามหน่อย สุนัขจิ้งจอกพอได้ฟังคำของภรรยาแล้วก็กล่าวตอบว่า เพราะนาคทั้งสองทะเลาะกัน จึงพลาดจากปลาตะเพียนแดงท่อนกลาง พี่ได้ปลาตะเพียนแดงท่อนกลางมาเพราะการทะเลาะกันของนาคทั้งสอง ขอแม่งามงอนจงบริโภคปลาตะเพียนแดงท่อนกลางนี้เถิด ไม่ต้องถามเลยก็ได้ว่าพี่ได้ปลาตะเพียนแดงท่อนกลางนี้มาได้อย่างไร ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ พระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นรุกขเทวดามีวิมานอยู่ใกล้ๆกับริมฝั่งแม่น้ำแห่งนี้ ได้เห็นทั้งหมดเลย ได้เห็นเหตุการณ์นี้ทั้งหมดเลย นี่คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต มิใช่เฉพาะในบัดนี้เท่านั้น ที่พระอุปนันทศากยบุตรตกอยู่ในอำนาจของความติดข้องต้องการ แม้ในอดีตกาลก็เคยตกอยู่ในอำนาจของความติดข้องต้องการมาแล้ว และมิใช่เฉพาะในบัดนี้เท่านั้น ที่พระอุปนันทศากยบุตรได้ถือเอาสิ่งของของภิกษุแก่สองรูปนี้ แม้ในอดีตกาลพระอุปนันทศากยบุตรก็เคยถือเอาสิ่งของของภิกษุแก่สองรูปนี้มาแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสสรุปชาดกนี้ว่า นาคทั้งสองในครั้งนั้นก็คือภิกษุแก่สองรูปในครั้งนี้ สุนัขจิ้งจอกในครั้งนั้นก็คือ พระอุปนันทศากยบุตร ส่วนรุกขเทวดาในครั้งนั้นก็คือเราตถาคต ซึ่งก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากชาดกสั้นๆนี้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร การทะเลาะกันไม่มีประโยชน์อะไรอะไรเลยแม้แต่น้อย มีแต่โทษเท่านั้น ผู้ที่ทะเลาะกันย่อมอยู่ไม่เป็นสุข เป็นเหตุนำมาซึ่งการผายผอมก็ได้ อันเนื่องมาจากอยู่ไม่เป็นสุขทำให้เลือดน้อยเนื้อน้อย ซูบผอมลงได้ อันเนื่องมาจาก การทะเลาะกัน หรืออาจจะเป็นเหตุให้เสียทรัพย์สมบัติก็ได้ อันเนื่องมาจากการทะเลาะกัน และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น เป็นการได้สะสมอกุศลสะสมสิ่งที่ไม่ดีลงในจิตของตนเอง ซึ่งจะเป็นโทษต่อไป การทะเลาะกันจึงไม่มีประโยชน์อะไรอะไรเลยทั้งสิ้น มีแต่โทษเท่านั้น อีกประการหนึ่ง ในชาดกนี้แสดงให้เห็นชัดเจนถึงความเป็นจริงของโลภะซึ่งเป็นความติดข้องยินดีพอใจ เมื่อโลภะเกิดขึ้นครอบงำจิตใจของใครแล้ว ผู้นั้นก็จะมีความประพฤติเป็นไปตามกำลังของโลภะ กระทำในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรประการต่างๆได้ อันเนื่องมาจากกำลังของโลภะ ซึ่งมีแต่โทษเท่านั้น เป็นโทษทั้งในขณะที่เกิดขึ้น และยังสะสมเป็นโทษต่อไปอีก จึงไม่ควรประมาทกำลังของโลภะ รวมถึงไม่ควรประมาทกำลังของอกุศลทุกประการ เพราะถ้าประมาทมัวเมาไม่เห็นโทษของอกุศล ก็จะเป็นผู้ที่สะสมอกุศลพอกพูนอกุศลให้มากขึ้น มีแต่โทษยิ่งขึ้นต่อไปอีก พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง จึงทรงแสดงให้เห็นตรงตามความเป็นจริงว่า อกุศลเป็นอกุศล เป็นสิ่งที่มีโทษ ไม่ควรเลยที่จะสะสมอกุศล พระธรรมทรงแสดงตรงตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่านี้เป็นอกุศล นี้เป็นสิ่งที่ควรละ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงจึงเป็นประโยชน์เกื้อกูลสำหรับผู้ที่มีโอกาสได้ฟังได้ศึกษาโดยตลอด เป็นเครื่องป้องกันต้านทานไม่ให้ตกไปในทางฝ่ายอกุศลโดยประการทั้งปวง จึงควรอย่างยิ่งที่แต่ละคนจะได้เห็นประโยชน์จะได้เห็นคุณค่าของพระธรรมแต่ละคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ดีแล้ว มีความจริงใจมีความอดทนที่จะฟังที่จะศึกษาค่อยๆสะสมความเข้าใจถูกเห็นถูกไปทีละเล็กทีละน้อย ทุกครั้งที่มีโอกาสได้ฟังพระธรรมนั้น ความเข้าใจถูกเห็นถูกก็จะค่อยๆเกิดขึ้น ค่อยๆเจริญขึ้น เมื่อมีปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูก ค่อยๆเกิดขึ้น ค่อยๆเจริญขึ้น ผู้นั้นก็มีปัญญานี้แหละ เป็นที่พึ่ง เป็นเครื่องปรุงแต่งให้ความประพฤติในชีวิตประจำวัน เป็นไปในทางที่ถูกที่ควร ประพฤติในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม เว้นในสิ่งที่ผิด เว้นในสิ่งที่เป็นโทษโดยประการทั้งปวง นี้คือคุณของพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ซึ่งเป็นประโยชน์เกื้อกูลกับชีวิตอย่างแท้จริงครับ นี่ก็คือการเล่าประมวลสรุปชาดกสั้นๆ ที่มีชื่อว่า ทัพพปุปผชาดกพร้อมกับสารธรรมจากชาดกดังกล่าวนี้ครับ